โดยจังหวัดแรกครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปที่จังหวัดกระบี่ครับได้มีการจัดพิธีเปิดงานและมอบเกียรติบัตรแก่สหกรณ์เนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นายสุวิทย์สุริยวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้เป็นประธานวางพานพุ่มดอกไม้สด กล่าวคำสดุดีพระบิดาแห่งสหกรณ์ไทยและอ่านสารนายกรัฐมนตรีเนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติเพื่อถวายสักการะและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ผู้ให้กำเนิดสหกรณ์ไทยพร้อมทั้งมอบเกียรติบัตรให้แก่สหกรณ์ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสหกรณ์ที่มีผลงานดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับจำนวน สอง แห่งด้วยกันและก็มีการมอบเกียรติบัตรนะครับให้แก่สหกรณ์ที่ผ่านการประเมินผลสหกรณ์ที่มีผลการจัดการนะครับเรื่องของชั้นความเข้มแข็งชั้นขั้นที่หนึ่งนะครับของกรมส่งเสริม สหกรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกจำนวน สิบเอ็ด แห่งด้วยกันครับทั้งนี้นะครับยังได้มีการมอบเรื่องของเงินบริจาคให้แก่เด็กพิเศษด้วยภายในงานนะครับก็จะมีนายสมศักดิ์ทุ่งคาในประธานกรรมการสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดกระบี่และนายพิพัฒน์นาคทรนิน สหกรณ์จังหวัดกระบี่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรจังหวัดเกษตรสหกรณ์จังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็เข้าร่วมพิธีนะครับในที่ห้องประชุมเอราวัณชั้นสามอาคารวิทยาบริการมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ครับ
ส่วนที่หอประชุมโรงเรียนชาติเฉลิมจังหวัดระนอง นายสุพจน์ภูเกียรติขจรผู้ว่าราชการจังหวัดระนองได้เป็นประธานในกิจกรรมวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดระนองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายอาจชัยจันเจริญสหกรณ์จังหวัดระนองข้าราชการและเจ้าหน้าที่มาเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียงภายในงานช่วงเช้าค่ะจะมีพิธีสงฆ์และพิธีทางศาสนาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์แล้วก็วางพานพุ่มดอกไม้สดรวมทั้งมอบเกียรติบัตรเงินอุดหนุนแล้วก็เงินสนับสนุนหกรายการส่วนในช่วงบ่ายก็จะมีการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคีค่ะเป็นกีฬาเปตองนะคะแล้วก็มีกีฬามหาสนุกด้วยขณะเดียวกันก็จะมีการจัดกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์โดยการทำประโยชน์ให้แก่ชุมชนแล้วก็สถานที่ที่สาธารณะค่ะ และที่จังหวัดชุมพรค่ะนายเทียนชัยชูกิติวิบูลย์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้เป็นประธานในการวางพานพุ่มดอกไม้นะคะถวายสักการะพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยแล้วก็เปิดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยเก้า สามัคคี ร้อยเก้า ปีสหกรณ์ไทยโดยกระบวนการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดชุมพรได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์แล้วก็เชื่อมความสามัคคีร่วมกันโดยการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ของกระบวนการสหกรณ์แล้วก็กลุ่มเกษตรกรภายในจังหวัดชุมพรก็จัดขึ้นที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรทั้งนี้นะคะปัจจุบันจังหวัดชุมพรมีสหกรณ์อยู่จำนวนห้าสิบหกแห่งด้วยกันกลุ่มเกษตรกรก็มีอยู่ยี่สิบแห่งรวมสมาชิกอยู่ที่ แปดหมื่น แปดพันห้าร้อยห้าสิบสอง คนค่ะ
นอกจากนี้ครับที่สนามโรงแรมร้อยทองรีสอร์ทจังหวัดพัทลุงนายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงครับได้เป็นประธานในการเปิดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งวางพวงมาลาถวายสักการะพระบิดาแห่งสหกรณ์ไทยซึ่งในปีนี้นะครับทางด้านจังหวัดพัทลุงมีสมาชิกสหกรณ์นะครับเข้าร่วมกว่า ห้าสิบ สหกรณ์ทั่วทั้ง สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดพัทลุงนะครับกว่า หนึ่งพัน คนโดยภายในงานครับมีขบวนพาเหรดที่สร้างสีสันสวยงามนะครับเดินเข้ามายังบริเวณสนามนะครับเพื่อที่จะทำการแข่งขันกีฬานะครับเพื่อที่จะเสริมสร้างความเป็นเอกภาพและก็ความสามัคคีในมวลสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มสหกรณ์ในจังหวัดพัทลุงโดยมีหัวหน้าส่วนราชการนะครับในสังกัดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หัวหน้าส่วนราชการอื่นๆและสหกรณ์ทุกหน่วยงานนะครับเข้าร่วมโดยในการแข่งขันกีฬานะครับก็ได้มีการแบ่งสีนะครับออกเป็นสีต่างๆด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเขียวสีแสดและก็สีเหลืองครับเพื่อที่จะแข่งขันกีฬาที่มีการกำหนดเอาไว้หลากหลายประเภทด้วยกันครับ